ค่ะต่อจากท่าที่ 6 นะคะท่านี้ท่าที่ 7 หลังจากที่เราวนแล้วเรามาประจำตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยท่าที่ 7 จะเป็นท่าเรียกว่าการเขาเรียกว่าชื่นชมยินดีนะคะในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป นะชื่นชมในทุกทิศซึ่งเราจะมีการร่ายรำทั้งหมด 4 ทิศด้วยกันดังนี้นะคะ เริ่มท่าแรกเราจะตั้ง มือขวา นะมือซ้ายอยู่ด้านข้าง นะคะ แล้วจีบข้าง เปลี่ยนข้าง ไปด้านซ้าย จีบขวา ลากมือมาด้านหน้า ช้าๆและเร็ว 1 2 และ 3 กลับไปที่เดิมค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 แล้วเร็ว 6 7 และ 8 ต่อไปขา ค่ะต่อไปขานะคะขากับมือนะคะจะรำพร้อมกันดังนี้นะคะ ตั้งวงก้าวขวาก่อน ขวาแล้วจีบเปลี่ยนข้างแล้วจีบ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 เร็ว 5 6 7 และ 8 หันข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 หันหลัง 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 หันข้าง 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 สุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 เราจะรำด้วยกัน 4 ทิศนะคะ 4 ทิศถ้ารวมทั้งหมดจะรำอยู่ 6 ชุดด้วยกันนะคะค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคในการหันหรือการเปลี่ยนทิศนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องสับสนกันนะ เราจะหมดที่เท้าขวาอยู่ด้านหน้าถูกไหมคะ และเวลาที่เราเปลี่ยนทิศเท้าขวาเราจะนำนะ ข้างแล้วแตะ ข้างแล้วแตะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวานำ 2 3 4 5 6 7 และ 8 ก้าวช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ขวานำ 2 3 4 5 6 7 8 ค่อยๆก้าว 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ขวานำ 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 และ 5 6 7 และ 8 โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะท่าจะมีลักษณะคล้ายกันกับท่าเรือมอัปสราที่เป็นการอวดโฉมของนางอัปสราแต่ว่าการวางมือนะคะตำแหน่งจะไม่เหมือนกัน เริ่มจากจีบนะ มือขวาจีบหงายมือซ้ายตั้งวง จีบแล้วกลายออกข้างลำตัว จากนั้นลากมือทั้งสองข้างมาประกบกันด้านหน้า แล้ว วาดออกข้างลำตัวสลับกันเหมือนเมื่อกี้นะคะ จากนั้น ให้เอามือทั้งสองข้าง จีบไขว้กันมือซ้ายอยู่ด้านหน้าขวาอยู่ด้านใน จีบแล้วม้วนออก จีบเข้า ม้วนออก จากนั้น วาดมืออัญเชิญจีบด้านซ้ายก่อน ต่อศอกนะคะตั้งวงนะไม่จีบเข้านะคะ ต่อศอก เปลี่ยนข้างมา จากนั้นเริ่ม เหมือนเดิม นะ แล้วตั้ง ทางนี้นะช้าๆนะ แล้วตั้ง ไป 1 2 3และ4 5 6 7และ8เราจะหมุน4ทิศเหมือนกันนะคะทีนี้ขา ส้นเท้าเรานะคะให้ประกบกันเนื้อตะตุ่มของเรา นะ ตรงข้อพอดี ย่อตัวนะคะจะลักษณะคล้ายกันกับอัปสราเลยนะ ไปค่ะ1ตั้ง2วางไว้ตรงนะคะข้อพับของเรานะ กัน เราจะกันไหล่กันข้อศอกของเรานะเราจะไม่หุบแขน เปลี่ยนข้าง ต่อไป 1 2 3และ4ระดับความสูงไม่ต้องสูงมากหรือต่ำไปนะคะพอดี4วาง5 6และ7 8เห็นไหมมันจบที่ขาขวาเหมือนกันเพราะงั้นถ้าเราเปลี่ยนทิศขาขวาเราก็ต้องนำเหมือนกันไปพร้อมกันนะคะ1และ2 และ 4 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 ตั้ง 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 จีบสะบัดแล้วตั้ง 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 มองมือ 7 8 จีบสะบัด จีบสะบัดแล้วไป 6 7 และ 8 โอเคนะคะ